ต่อไปจะเป็นการแสดงระบำพรหมจารีศรีนครน่านนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่พอสมควรฟังจากเสียงปรบมือของท่านผู้ชมนะครับ ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าการแสดงนะครับจะสนุกสนานจะไพเราะนะครับจะสวยสดงดงามนะครับเพียงใด นะครับ ชุดการแสดงต่อไปนะครับ ขอให้ได้เตรียมตัวหลังจากที่จุฬาลงกรณ์ได้แสดงเสร็จก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับจะแสดงต่อจากจุฬาลงกรณ์นะครับขอให้ท่านได้เตรียมความพร้อมด้วยนะครับ ในช่วงนี้ขอเช็คความพร้อมนะครับในด้านของเครื่องดนตรีนะครับซึ่ง นำดนตรีสดนะครับมาบรรเลงนะครับ การแสดงชุดพรหมจารีศรีนครน่าน จาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสียงปรบมือต้อนรับครับผม ระบำพรหมจารีศรีนครน่านนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ไล่ลงมาประมาณ 14 ชุดการแสดงนะครับอยู่ในช่วงของ เที่ยงนะครับก็เวลาก็คงจะไม่เลทเหมือนเมื่อวานนี้ก็บริหารเวลาอย่าง อาจจะเหมาะเจาะนิดนึงอาจจะช้าประมาณ30 นาทีนะครับแต่ก็ถือว่าดีนิดนึงนะครับอาจจะเร็วกว่าเมื่อวาน นะครับในช่วงของกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับของแต่ละสถาบันนะครับยังมีอีก